สวัสดีทุกคนครับผมนะ วันนี้จริงๆแล้วเป็นเช้าวันที่ 4 นะครับผมนะที่ไทเปครับทุกคน แต่ก็นั่นแหละ 3 วันแรก ไม่อยากจับกล้องไม่อยากจับคลิปอยากจะเป็นการแบบว่าแบบ นั่งโง่ๆไปเรื่อยๆคือแบบว่า คือเรามาที่เนี่ยเราก็ตื่นประมาณ 11 โมงนะ แล้วก็กินข้าวเช้าตอนเที่ยงเที่ยงวันพอดีตอนนี้บ่ายโมงครับทุกคนนะครับ เรากำลังจะเดินทางไป ที่ไหนสักที่ที่ไม่มี plan เดี๋ยวเราจะเปิด Google Map แล้วก็นั่งรถเมล์ไปเลย 3 วันที่ผ่านมาคือเราใช้บัตรอะไรนะ Metro นะ3วันฟรีนะครับผมวันนี้เราจะนั่งรถเมล์ครับทุกคน ก็เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนต่อเดี๋ยว เจอกันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวเปิด Google Map ก่อนครับ นี่ครับ โอ้เหรอ เออ มีไข่ผลไม้ด้วยนะครับ ตอนนี้เรา อยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไป 1914 Huashan Creative Park ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรเนาะ <laughs> แต่เดี๋ยว ขึ้นรถเมล์ไปกันนะครับผมในการขึ้นรถเมล์ก็ ใช้บัตร Easy Card ครับ อะไรนะตัว จะแวะใช่ไหมอ๋อโอเค แวะวัตสันนะ โอเค เฮ้ย นี่ร้านขนมปังอะไรก็ไม่รู้อะ แอสโตเรียนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันแวะวัตสันก่อนครับ นี่ทุกคนเรามาขึ้นรถที่ป้ายนี้ครับ 262 ครับโบราโรดครับทุกคน ไปเดี๋ยวเรารอสาย 262 นะ ที่จะมาตรงนี้ครับทุกคนครับ มาแล้วนี่ครับ 262 ครับ ไป
นี่เหรอที่นั่งว่า
ยืนก็ได้แป๊บเดียว เนี่ยครับ การขึ้นรถเมล์ใน ไต้หวันในไทเปไม่ได้มีความยากอะไรครับ แค่มีบัตรนะครับ Easy Card นะ ซื้อในเซเว่นอีเลฟเว่นได้นะครับ แล้วก็เติมตังค์ได้เลยนะครับผมนะ ก็เอามา แปะที่ทางเข้ากับทางออกรถเมล์ก็ใช้ได้แล้วครับ คือนั่งรถเมล์ในไต้หวันครั้งแรกเราก็เลยป้ายครับ <laughs> นี่ครับนะ เรา เลยป้ายมาหนึ่งป้ายครับทุกคน แล้วป้ายเดินไกลซะด้วยสิ <laughs> ตอนนี้เราอยู่แถว University อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไป 1914 Huashan Creative Park ครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ไทเป Tech Alumni ทุกคนก็คือน่าจะเป็น มหาวิทยาลัยหรือว่าสถานศึกษาแบบประมาณแบบไทเปเทคโนโลยีอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ นะสำหรับเด็กๆไทเปครับทุกคน สวยดีสวยดีเนี่ยแหละการ นั่งรถหลงมาในที่ที่แบบ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งคนเขาไม่เที่ยวกันอ่ะคนเขาไม่ได้มากันอ่ะทุกคนนะครับ นี่เห็นไหมมี Merry Christmas ด้วยนะครับ เชื่อว่าไม่มีใครมาหรอกนะครับ <laughs> เราก็ เฮ้ยบัตรตกบัตรตกบัตรตก นะครับ มัน ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่มีใครมาเพราะว่า <laughs> เราหลงมาทุกคน <laughs> นะครับ สวยดีสวยดีดูแบบไม่มีคนด้วยนะครับเราถ่ายต้นคริสต์มาสแบบว่าไม่มีคนเลยดีจังครับ
ใช่อะมีเจ้าห้อยอ่ะเจ้าห้อยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้เรามาถึง 1914 Creative Park Huashan Creative Park ทุกคนครับ นี่ครับก็จะเป็น ประมาณนี้ครับ เนาะ มีโค้ชนะครับโค้ชมีอภิสิทธิ์อะไรถึงมาตั้งที่ Huashan Creative Park ครับ นะ
โอ้โหดูกระเป๋าคนนี้ดูกระเป๋าคน
โอ้ยคืออะไรอ่ะ เฮ้ยโห <laughs> นะ ที่นี่มันจะเป็นถ่ายรูปแบบว่าแบบชิคๆสวยๆมันก็คือ park แหละนะแต่เป็น park ที่ คนดีไซน์เขาแบบครีเอทีฟมานะแบบแบบเป็นที่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ ก็ เนี่ยมีคาเฟ่ด้วยครับทุกคนครับ เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับไป และนี่คืออะไรเนี่ยทำไมคุณสนุปปี้ถึงต่อคิว
ดีนะค่ะ
นี่ครับมีเป็นคาเฟ่ครับทุกคน เนาะ เฮ้ยมันมีตรงนี้คือสนูปปี้อ๋อเป็นร้านที่ระลึกแหละ เป็นสนูปปี้แล้วนู่นเป็นลีลาคุมะ เนี่ยเป็นลีลาคุมะนะครับ โอ้ เฮ้ยไอเนี่ยมันเหมือนที่แบบว่าที่เชียงใหม่อะไรอย่างงี้ป่าวะมันมีที่เชียงใหม่ที่หนึ่งมันเป็นเหมือนอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่ที่เราไปยุโรป
แต่จำไม่ได้ว่ามันคือที่ไหนอ่ะ นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนนี่ลีลาคุมะทำไมถึงไม่ต่อคิว <laughs> เฮ้ยมี Hello Kitty
ไปกันดีกว่า
เนี่ยครับ เฮ้ยมันโอเคแล้วมันถ้ามาในเดือนธันวาอย่างเงี้ยทุกคนมัน เย็นสบายดี อ้าว Hello Kitty ยัง
อ้าวน้อง
จ้ะ
น้อง
นี่ครับมี Hello Kitty ด้วยครบรอบ
น้องปิด
Anniversary 50 ปีครับทุกคน แก่แล้วนะคิตตี้เนี่ย
น้องอายุ50
นะ โอ้ยทีแรกนึกว่ามันคือชิงช้าครับทุกคน แต่จริงๆแล้วมันคือ การโหนสลิงครับ จากตรงนี้ครับ ไปตรงนู้นครับ เด็กเล็กอันตรายอยู่นะ <laughs> เนี่ยแล้วมันก็มียืนด้วยทุกคนนะครับ นะมีแท่งเหล็กแล้วก็มียืนด้วย แล้วตรงนู้นมี เก้าอี้ให้นั่งนะทุกคนนะครับตรงนี้เป็น สวนเด็กเล่นนะครับนี่ครับก็มี เขาเรียกไม่ใช่สไลเดอร์หรอกมันคือการปีนครับ ให้เด็กปีนขึ้นไปนะ ก็แปลกแหวกแนวดู ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าเด็กที่เล่นน่ะมันคือเด็กเล็กทุกคน <laughs> มันคือเด็กเล็กทุกคนแบบ โคตรแข็งแกร่งมากครับเด็กประเทศนี้ครับทุกคนครับ อ่ะ ไปกันต่อครับทุกคนครับ นี่ คุณคนนี้เขาคือใครเนี่ย Reminiscence ดูดิเขาสูงตั้ง220เนี่ย เขาเกิดปี 1981 นะครับผมสีบรอนซ์ครับทุกคน นะเรามาคุยกับคุณทำไมกัน ใช่ไหม <laughs> ไปเถอะไป นี่เป็นเหมือน Cartoon Network เลยทุกคน มี Powerpuff Girl ด้วย
อ๋อเขาเป็นตู้ถ่ายสติกเกอร์เหรอ
อ๋อเหรอ เออใช่ผ่านไม่เป็น เนี่ยมี บีแบร์
เอาเข้าไปถ่ายในตู้ไง ถือเป็น prop
เออไม่ผ่านหรอกตัวติ๊กเกอร์อะเรา ก็มีกล้องอยู่
อ้าว ก็สะสมไง บัตเตอร์คัพ
เฮ้ยเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่าแต่จริงๆถ้าซื้อต้องเอาทั้งสามตัวเลยนะ
หนูไม่ชอบสองตัวนี้
เอ้า
ชอบตัวนี้มันโหด
เออ เฮ้ยอันนี้น่ารักดีอันนี้ใช้ได้ดูดิ
เท่าไหร่
เออเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวไปดู เนี่ยวีแบร์ทุกคน เขาจะมีของที่ระลึกทุกคนดูดิเห็นไหม นี่ นี่ Powerpuff Girl ครับ Buttercup นะครับโหดอยู่นี่ อ๋อเป็นของที่ระลึกนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เนี่ยเทียบเลยเนี่ย นี่ไง
ไม่มีราคา
โหฮะก็แค่590เองนะ
หรอ
เฮ้ยมีเฮ้ยตัวเขาจะเอานี่โมโจโจโจ
นี่พี่เฮงของเฮง
โมโจโจโจ เฮ้ยโอเคนะเนี้ย
พี่เฮงเอาไปเรียนอะไรนะ
เออ เดี๋ยวเรากำลังจะไปซีเหมินติ้งกันครับทุกคนครับไป เนี่ยครับนั่งคันนี้ไปกัน ต้องบอกว่าขึ้นรถเมล์ที่ไต้หวันนี่ต้องกด stop นะครับ เพราะว่า คนขับมีไม่จอดด้วยเหมือนที่เมืองไทยเลย จริง <laughs> อันนี้ของจริงนะต้องรู้ว่าลงป้ายไหนแล้วก็ต้องกด stop นะครับนะ ถึง ซีเหมินติ้งแล้วครับทุกคนนะครับเรานั่งรถเมล์สายนี่ครับ253นะจาก National Taipei ครับทุกคน ยังย้ำเหมือนเดิมว่าต้องกดปุ่ม stop นะครับ รถเมล์ไม่ได้จอดทุกคันครับทุกคนอ้าวนั่นไงมาตรง Just Sleep พอดีเลย เอองั้นก็ต้องตรงนี้สิเนาะ เออไป ตอนนี้เราอยู่ที่ซีเหมินติ้งครับโอ้โหดูอ้วนเชียว อ้วนนะดูดิ โอ้โห ดูดูดิ
คนจับ เฮ้ยไอ้นั่นโซฟาของเขา
เออ โอ้โห ตอนนั้นโซฟา เออฮะ
ขอต้องดูหน่อยดิวะ
เรียกแขกนะ เรียกแขกนะเดี๋ยว เออ เรียกแขกเรียกแขก คือเรามาซีเหมินติ้งในวัน จันทร์ครับทุกคน 25 ธันวาคมนะ แต่ก็ ดีกว่าเมื่อวานวันอาทิตย์คนเยอะมากเดินไม่ได้เลยทุกคนนะครับเนาะ นี่ครับสี่ผู้ถัง สี่ผู้ถังยังคงต่อคิวเหมือนเดิมครับและคิวเท่าเดิมครับ นี่ครับ โอ้โห ดูร้านครับดูร้านซิ่งฟูถังครับ แล้วดูคิว นี่ครับ ยังคง ต่อคิวยาวทุกเวลานะครับ และข้างหน้าก็คงจะเป็นหมี่อาจงที่เข้าคิวกันก็ต่อคิวกันทุกเวลาอยู่เหมือนกัน ถามก่อนว่าตัวจะกินอะไร มีเมนูเดียวเหรอ นี่ครับ เมนูเดียวคืออะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรเมนูเดียวอ่ะ
ก็บะหมี่
อันใหญ่75อันเล็ก60
แค่นั้นเอง
โอเคไปต่อคิว วิธีสั่งหมี่อาจงก็เนี่ยครับเดินเข้าไปที่แคชเชียร์นะแล้วก็บอกว่าจะเอา small หรือ large ครับเอาเล็กหรือใหญ่เท่านั้นเองครับ ใช่ไหมครับ one small เนี่ยครับแล้วก็ ไปรับนู่นเลยครับ เอาตัวจะรับหรือว่าให้เขารับ
น้องร้อน
ใส่ผักชีป่ะ ครับ มีใส่ผักชีได้ด้วย ไม่ร้อน เร็วมาก อ่ะ ไป
ปรุงก่อนนะ
ครับนู่นอยู่นู่นอ๋อเครื่องปรุงอยู่นู่น โอเค ไป นี่เครื่องปรุงหมี่อาจงมีอะไรบ้าง
พริกกระเทียมน้ำส้ม
พริกกระเทียมน้ำส้มเอาง่ายๆนะครับ แล้วแต่ อันนี้มันเหมือน อะไรนะที่ใส่ในข้าวต้มปลา ใช่ไหมเต้าเจี้ยวเหรอ
ไม่ใช่ชิลลี่
เหรอ เหรอ
ชิลลี่น้ำมัน
โอเคไปกินกัน เป็นไงรสชาติเป็นยังไง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่คือยังไง อ๋อมันมีไส้ด้วยนี่ เออ
ก็อร่อยอ่ะกิน
ก็อยู่ในซีเหมินติ้งครับพอเข้ามาซีเหมินติ้งปุ๊บ แยกแรกนะเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับเข้ามาตรงนี้นะ คือตรงนู้นมันก็เป็นเหมือนจะเป็น Adidas หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ลองหาเอาเองแล้วกัน มันก็เดินวนอยู่แค่นี้แหละนะครับซีเหมินติ้งนะครับทุกคน นะ พอเรากินหมี่อาจงแล้วปุ๊บเราก็ ปวดฉี่เลยทุกคนนะครับ อากาศมันยังหนาวอยู่นะแบบเย็นเย็นเย็นสบายครับ 17 องศาครับ ในเดือนธันวานะ เราแวะเข้ายูนิโคดีกว่า แล้วก็ ไป ห้องน้ำดีกว่า <laughs> นี่เดี๋ยวตัวเลย B1 ห้องน้ำหญิง B2 ห้องน้ำชาย เดี๋ยวเขาต้องไป B2 อ่ะ มาตอนนี้นะครับ เราเปลี่ยนอากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> ต้องบอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มานั่งรถไฟใต้ดินบ้างทุกคนนะครับ ที่นี่เขาก็เรียก MRT ครับ เดี๋ยวเรากำลังจะ ไป Taipei 101 นะครับ ทุกคนนะครับ ก็จากซีเหมินเนาะจากซีเหมินก็จะไปลงที่ไทเป City Hall เลยครับทุกคนมาแล้วนะครับ เป็นคนชอบรถไฟครับ แต่ไม่ค่อยชอบนั่งเพราะว่าคนมันเยอะ จริงๆชอบนั่งรถบัสมากกว่าแก่แล้วทุกคนนะครับดูดิคนเยอะมากเลยอ่ะ ไป โอเค คนเยอะมาก โอ้ใกล้มืดแล้วเนอะตอนนี้ 5 โมงเย็นครับทุกคน ก็เรากำลังจะไป Taipei 101 ซึ่งไม่รู้ว่าไปทำอะไรบ้างไปเดินเล่นนะครับ ไม่มีอะไรทำ ไป นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับทุกคน ก็ มุมไหนก็ไม่รู้อะแล้วก็เจอ เนี่ยครับ Taipei 101 ครับ เป็นตึกที่สูงสูงนะ ซึ่ง ตรงนี้เขาทำอะไรกันอยู่ <laughs> เหมือนสร้างอะไรเวทีคอนเสิร์ตเลยนะครับ ไป เดินไป เรื่อยๆครับทุกคนครับไป ตอนนี้อยู่ในช่วง prime time ครับทุกคน แม่งรถติดเยอะเหมือนกันนั่นเนี่ยไทเปนะครับ เป็นช่วง เลิกงานครับนี่ครับตึก101ครับ รถติดเยอะเหมือนกันนะทุกคนทำเล่นไป คือถ้าเราเดินไปข้างหน้าก็ จะเป็น shopping center ทั้งเวิร์เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเดิน shopping center กันก่อนละกันนะครับ เฮ้ยเรามาเจอเทศกาลคริสต์มาสครับ ดูดิเป็นเลโก้เลย เขาต่อเป็นเลโก้เลยซานต้า ทั้งเรนเดียร์ด้วยอ่ะ โห โห ดูดิ ดูกวางเรนเดียร์ เออ น่ารักดีอ่ะ พี่เฮงอย่างเงี้ย <laughs> เออ นี่ครับเป็นงาน เลโก้ครับทุกคน โหต้องต่อคิวนะเนี่ยครับ ก็พาเด็กๆมาต่อคิวกันทุกคนนะครับ นี่เป็น อันนี้คือต้นคริสต์มาสจริงนะ แต่ว่านี่คือต้นคริสต์มาสจากเลโก้ครับนี่ เออเขาก็ดีไซน์จากแนวเลยนี่ผมชอบจังเลยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ สวยดีครับ ไปต่อ อันนี้เป็นด้านหลังของตึก Taipei 101 ครับ โอ้โห นี่ดู ต้นอะไรเนี่ยของ Dior เนี่ยครับ เนี่ยครับ จริงๆมันเป็น shopping center นะ ที่อยู่ติดกับ Taipei 101 ครับทุกคนดูดิ เห็นไหม เออ สวยดี สวยดี
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.